ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเติมได้ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ แนะนำร้าน Easycard เลย ใครที่สนใจก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าเข้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ตัวเกมเนี่ยมีให้เลือกมากมาย สามารถกดเข้ามาดูได้ที่เว็บไซต์เกมมากมายให้เติมแบบนี้ แล้วก็ราคาถูกสะดวกปลอดภัยแน่นอนนะครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Madenz Channel ผมวันนี้ Madenz Gaming กันเช่นเคยนะ วันนี้อยู่กับเกม อาร์ โอ สาม Ragnarok Online ภาค สาม นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ช่วง อาร์ โอ สาม ก็ยังอยู่ในช่วง Pioneer Test นะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคแล้วก็ไกด์กันต่อ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนักพระกันบ้างนะครับสำหรับ อาร์ โอ สาม เพื่อนๆที่อยากสนใจจะลองเล่น Pioneer Test ก็ต้องติดตามกันในทาง Official Discord แล้วก็ทางเพจ Facebook แล้วก็ทาง Joymaker ของ Official นะครับเขาจะแจกโค้ดเรื่อยๆเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากได้โค้ดเข้า Discord กันมาได้นะครับ Discord ผมผมก็จะมีเอาไว้แชร์ข้อมูล พูดคุยสื่อสารแชร์เทคนิค เอาไว้เมาส์มอยรวมถึงโค้ดต่างๆ ถ้ามีก็จะมาแจกกันใน Discord ด้วย กดเข้าได้ใต้คลิปนะครับ Discord อยู่ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ จะมีลิงก์ให้กดเข้ามาได้เลยเนาะทีนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสำหรับ อาร์ โอ สาม นะครับ วันนี้จะมาแชร์ไกด์แล้วก็วิธีเล่นของพระ แต่ว่าวันนี้นะครับพระเราจะไม่ใช่เป็นพระ sup ซะด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้จะโชว์พระ damage นั่นเองนะครับ คือต้องบอกเลยว่า อาร์ โอ สาม เนี่ยปกติแล้วแต่ละอาชีพเนี่ยครับมันจะมีเล่นได้สอง build เป็นหลักแล้วกันนะหนึ่งคลาสตอนเนี้ยส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เลยจะเล่นได้สอง build ซึ่งเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับว่าเราจะเล่น build ไหน อย่างเช่นตอนนี้ในเซิร์ฟ test นะไอข้อมูลจากเซิร์ฟ test นะครับก็คืออย่างเช่นสาย Priest เนี่ยจะเล่นได้สาย build ที่เป็น Priest ก็คือซ้ายมือเป็น build สำหรับสาย Support Full Support ก็คือสาย heal สาย buff สายชุบปกติเลยก็คือซ้ายมือนะครับทีนี้พระก็จะมี build ที่เป็น damage ด้วยอย่างเช่นขวามือตรงนี้นะครับ Exorcism นะครับก็คือเป็นสาย Burst Damage ความยากในการเล่นอยู่ที่ สอง ดาว เรามาดูกันได้นะครับ นี่เลย build ที่ผมจะโชว์วันนี้คือ build นี้และจะมี skill พิเศษอีกเช่นเคยนะที่จะมาให้ดูกันโคตรเท่ซึ่ง build นี้นะครับจะมีที่ทำ damage แล้วก็เป็นเวท เอ โอ อี แล้วก็เป็นเวท magic นะครับซึ่งตัวเนี้ยถ้าเกิดเล่น build นี้อย่างที่บอกไปนะครับ มันจะเป็นคลาสอ่า Resonance Nova Swirl ก็คือจะชนะเผ่าที่เป็นสีเหลืองนะครับแต่จะแพ้คลาสที่เป็นสีแดงใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวขอดูก่อนลืมเหมือนกันนะเนี่ยอ่าดูนะครับนี่เนี่ยจะชนะสีเหลืองแพ้สีแดงนั่นเองถ้าเกิดเราเล่น build damage ของสายพระนะครับ ซึ่ง build damage ของสายพระเนี่ย Exorcism นะครับ มันก็จะมี skill ตามนี้มี Judex มี Adoramus มี Divine Distribution แล้วก็มี Divine Ascension อะไรก็ไม่รู้นะครับ โคตรเท่เป็น skill buff เดี๋ยวมาดูกันว่า build นี้มีความพิเศษยังไงสำหรับสายพระแล้วกันเนาะส่วนใครที่สนใจเล่นสาย heal เดี๋ยวก็ฝ่ายตามมาที่ช่องเดี๋ยวผมมาแชร์กันต่อนะครับวันนี้โชว์สาย damage กันไปก่อนนะคือสาย damage เนี่ย build ที่น่าสนใจของการเล่นนะครับ มันอย่างที่บอกไปนะครับ Remnant Echo เนี่ยมันก็จะมี สอง อันนะก็คือมีสี ส้มนะครับ สีส้มกับสีแดงนะครับ ซึ่งสีส้มกับแดงเนี่ยเป็นเลม Remnant Echo ของพระสาย damage ส่วนสีเขียวกับฟ้าเป็น Remnant Echo ของพระสาย sup นั่นเอง ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาโชว์สีส้มให้ดูหรือสีเหลืองนี่แหละว่าครบเลเวลสามแล้ว skill มันเท่ขึ้นเยอะไหมมันปลดล็อกอะไรนะครับ อย่างที่เห็นกันไปนะครับพาราก็มีควงหอก วิสาดก็มี Meteor สี่ลูก พระเรานะครับก็มี skill แสงพิฆาตโคตรเท่ skill แสงพิฆาตโคตรเท่ผมบอกก่อนเดี๋ยวมาดูกันแต่ไม่รู้ว่าแรงมากไหมต้องมา test ใน dungeon กันด้วยนะครับอ่ะบิวสีเหลืองหรือสีส้มนี้นะครับ ก็คือถ้าปลดเลเวลสองเนี่ย มันจะได้เอฟเฟกต์ Suffering Lament Arcanum นะครับ เหมือนนักวิ <laughs> เหมือนนี่เลยอะเหมือนแฮร์รี่เหมือนเหมือนนักวิสาเออนะครับ ซึ่ง status เนี่ย มันจะทำให้หลังจากเราใช้ skill Stigmata นะครับ มันจะเกิดการ reverse Arcanum ทำ slash เป็นการเขาเรียกว่าอะไรคลื่นแสง slash นะครับทำ damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเป็น Holy Damage ด้วยนะ แล้วก็อีกอันนึงคือถ้าครบเลเวลสามนะครับ เราจะได้ Suffering Lament Hymn นะครับ Hymn Hymn นะครับเอฟเฟกซึ่งเอฟเฟกเนี่ยหลังจากเราไล่ Judex นะครับ ครบ Judex เนี่ยมันจะทำให้ติดสถานะ Hymn ซึ่งจะทำ damage ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Holy Damage แล้วก็จะติด stack Hymn เนี่ยเป็นในเวลา ห้า วินาที เมื่อใดก็ตามที่จะแตกถึง สิบ นะครับ จะทำการล้าง stack ทั้งหมดออกและทำการไล่ Arcanum Slash เหมือนกัน ซึ่ง Arcanum Slash ก็จะทำ damage ทันทีนะครับ เมื่อที่เราทำ damage Judex แล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Holy Damage เลย คือมันมี damage เพิ่มขึ้นมานั่นเองนะ อันนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวผมจะมาให้ดูกันว่ามันใช้ยังไง อันนี้ใช้ไม่ยากนะครับ ส่วนสีแดงให้ดูสีแดงกันอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ สีแดงก็จะเป็น Remnant Echo ของสาย damage เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าปลดเลเวลสองเนี่ย เราจะได้ Suffering Lament Ablution ซึ่งเอฟเฟกเนี่ยมันจะได้อ่า Codex นะครับ ซึ่งทุกครั้งที่เราใช้ Judex เนี่ย เราจะได้ Codex เนี่ย มันจะไล่ skill ทำ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนมี skill พิเศษเพิ่มขึ้นมาอีกเช่นกัน แล้วก็จะได้ stack Voice ด้วย ซึ่งมันอยู่เวลา สาม วินาทีนะครับ ซึ่ง stack แต่ละอันของอันเนี้ยมันจะทำให้เรามีการเรียกอ่า Euphoria นะครับทำให้มันติดสาม stack ได้ของ Euphoria และเมื่อใดก็ตามที่ครบ stack ของสาม stack Euphoria นะครับ มันจะทำ damage เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี นี้ถือว่าแรง เพราะว่าถ้าเกิดว่าบอสเลือดสัก สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน เลือดยิ่งเยอะ ยิ่งทำ damage แรง อันนี้คือดี สีแดงจริงๆ สีแดงน่าจะดีกว่าสีเหลืองนะครับ เราจะทำบิวพระ แต่ถ้าเกิดว่าบิวพระสาย damage จะทำเล่นสุดจริงๆอ่ะ ก็ต้องทำทั้งเหลืองทั้งแดง ซึ่งแดงมาทำเป็น damage เป็นเปอร์เซ็นต์ เอช พี ด้วย อันนี้คือดีมากนะครับ เออ อันนี้คือไล่ไล่ skill Judex ปกติเนาะ แล้วมันจะติด Codex ติด Codex ติด buff Euphoria ติด stack ครบทำ damage ตุ้มระเบิดอะไรอย่างงี้นะครับเลเวลสอง ส่วนเลเวลสามนะครับ เราจะได้ Theophis นะครับ ซึ่งมันจะขยายเวลาของ ไอ ดี วาย Ascension Ascension ไอ skill buff ของพระที่ทำให้ตี damage แรงขึ้น นะครับ จะอยู่นานขึ้นเพิ่มอีกเป็น สิบสาม วินาทีนะครับ แล้วก็จะทำให้ Void Stack ของอันเนี้ยจะเพิ่ม duration ขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือไม่หมดเร็ว สมมติเราตีแล้วเราตีไม่ทันอะ stack ไม่ทันมันก็ยังอยู่ มันก็จะไม่หมดเร็ว เพราะว่าถ้า stack หมด stack ไม่ครบ damage ของไอเลเวลสองก็จะไม่ขึ้น ดังนั้นถ้าเกิดเลเวลสามเนี่ย duration ระยะเวลาของ stack จะอยู่นานขึ้น ระยะเวลาของ buff จะอยู่นานขึ้นนะครับ อันนี้เป็นสีแดงเนาะ แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ทุกคนดูกันสำหรับสีเหลืองว่ามันเท่แค่ไหนนะครับสำหรับ build พระ damage มาดูกันเลยนะครับ คือก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีครบอ่าเลเวลสามหรือเลเวลสองของสีเหลืองเนี่ย อาการมันเป็นยังไง เดี๋ยวต้องถอดก่อน อ่าถอดให้หมด อ่าเนี่ยถอดให้หมด ถอดก่อน ถอดก่อน อ่าอย่างนี้นะครับ ก็คือเราไม่ถึงเลเวลสองนะ ถ้าเกิดเราเพิ่งเล่นหรือว่าเล่นใหม่ๆเรายังหาของไม่ได้มันก็จะประมาณนี้ ซึ่งพระ damage มันจะมี skill แรกก็คือ skill จูเด็ก อ่า อันนี้จูเด็กนะครับ ตีปกติตีแบบนี้ปกติเลยไหมอันนี้จูเด็ก แล้วก็อีก skill หนึ่งคือ skill นี้ครับ นี่ Stigmata ก็คือเป็นการไล่แสงเป็นเวท เอ โอ อี แบบนี้ปึ๊บ อันนี้คือกรณีที่เราไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษหรือว่า build พิเศษของ Remnant Echo นะ จะตีแค่นี้เลย แล้วก็ skill buff พระ นี่ อันนี้เป็น skill buff damage แล้วก็อันนี้เป็น buff รวม อ่า อันนี้ปกตินะครับ แล้วก็มี skill นี้ อันนี้คือ skill damage อีกอันนึงที่ต้องบอกว่าเท่เหมือนกัน อ่า แล้วก็มี Light Distribution ที่เป็น skill เดี่ยวที่ค่อนข้างแรงนะครับ ทีนี้พอเราเลเวลสองหรือเลเวลสามเดี๋ยวผมจะโชว์นะ มาดูกัน โคตรเท่ซึ่งวิธีการใช้ของอ่า skill พิเศษของสายพระเนี่ยไม่ได้ยาก เดี๋ยวให้ดูว่าใช้ยังไง มันไม่ยากเหมือนไอสายพระหรือว่าสายพาราที่กว่าจะควงหอกได้ต้องไล่ skill แบบนู้นแบบนี้นะครับ แต่พระเนี่ยค่อนข้างง่ายเลย ถ้าเกิดเราจะเล่น build damage จริงๆนะ <laughs> ลองดูกันแล้วกัน เล่นเอามันอ่ะพอได้นะครับ ซึ่งจริงๆ build มันสวิชไปมาได้นะทุกคนไม่ต้องกังวล เล่นพระก็เล่นสอง build ได้ สมมติเราจะไปเก็บเลเวลลงดันลงคนเดียวโซโล่ก็ต้องเล่นพระ damage อะไรอย่างงี้ก็เล่นได้เหมือนกันสวิชได้เนาะ อ่ะ มาดูกันครับ อันนี้พอถึงเลเวลสามนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะเลเวลสอง Remnant Echo เลเวลสองเนี่ยจะทำให้ skill Stigmata skill นี้มีเอฟเฟกต์พิเศษเกิดขึ้น มาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่ปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะมีเสียง ring ขึ้นมาอีกอันนึงที่เป็น slash damage ก็คือสิ่งที่เรียกว่าไอออะไรสักอย่างนะที่มันเขียนนะครับ ไอเมื่อกี้เอฟเฟกต์ครั้งที่สองเนี่ย มันเรียกว่านี่ครับ Organum Slash ที่มันจะทำ damage เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Holy Damage ดังนั้นถ้ามอนมันถึกเนี่ย มันจะโดนแรงขึ้น เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ามาปึ๊บ ปึ้งเนี่ย อันเนี้ยมันจะ slash อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือ Effect Level สอง ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่เราไล่ skill Stigmata ปกติ ปึ้งแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเลเวลสามแล้วครับเลเวลสามเนี่ยมันจะทำให้จูเด็กเรามีเอฟเฟกต์พิเศษเพิ่มขึ้น ซึ่งมันจะทำ damage แรงขึ้นแล้วมันก็จะเก็บ stack ถ้าครบ สิบ stack มันจะระเบิด slash เช่นเดียวกัน เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าตีครั้งหนึ่งเห็นไหมครับ สังเกตนะ buff มันจะขึ้นเนี่ย เอฟเฟกต์ Him เอฟเฟกต์ Him เนี่ย เห็นไหม Him มันจะขึ้นหนึ่ง Him ขึ้นสองครับ Him ขึ้นสามครับ ขึ้นสี่ ขึ้นห้าครับหกนะครับเจ็ดแต่มันอยู่แค่สองวินะ ต้องไล่เร็วแปด เก้า สิบ เห็นไหมครับ ต้องบอกเลยว่าเท่จัดแต่ความแรงนั้นคือไม่ได้แรงมาก แต่ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่คาถาสองมือด้วย คือถ้าจะให้แรงคงต้องใส่คาถาสองมือนะครับสำหรับพระสาย damage เดี๋ยวผมลองนะปึ๊บแต่พระแต่พระไอ้นี่มันมันเออ มันเป็นยังคาถาม่วงอยู่เดี๋ยวลองดูนะ เดี๋ยวผมลองไล่ทีปึ๊บ สิบ stack เห็นไหมมันแค่หกพันเองนะ อันนี้คือของแบบดั้งเดิมเลย ถ้าเทียบกับวิสาดวิก็แรงกว่าอยู่แล้ว เดี๋ยวให้ดูนะครับ อ่าเดี๋ยวนะสิบปึ้งเห็นไหมครับพันสี่เก้าสิบเก้าเท่านั้นไอเอฟเฟก Arcanum Slash เนี่ย แค่พันสี่เก้าสิบเก้าเท่านั้น ไม่ได้แรง เอาเป็นว่าไม่ได้แรง แต่ว่าเดี๋ยวลองไปลงดันดูนะเผื่อมันจะแรงขึ้นก็ได้นะ เดี๋ยวลองลงดันอะไรกันดู เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มาแชร์คร่าวๆประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับบิวสีเหลือง ถ้าใครจะหาเล่น <laughs> ใครจะหาเล่นพา damage ก็มีบิวให้เล่นนะ เพราะว่ามันมีเอ็กโคสีเหลืองกับสีแดงที่บอกไปเลย สีเหลืองนี่ไล่ง่ายมากนะครับ อย่างที่เห็นว่ามันไม่ได้ไล่ยากนะครับ ก็คือแค่ไล่ skill ก็ติดเลย แต่ skill อันนี้แรงนะเห็นไหม เป็นหมื่น แรงเป็นหมื่นนะครับ แล้วก็นี่ไล่เร็ว หกพัน นะ จริงๆอ่ะผมว่า damage ก็น่าจะพอพอใช้ได้นะ ดี พี เอส ของตัวเนี้ยไม่ได้น่าเกลียดเล่น damage ได้อยู่ แถมมัน spam damage ได้เรื่อยนะครับไอ skill นี้มันสแปมได้ เพราะฉะนั้นมันเก็บติด stack เนี่ยไม่นาน เนาะเอาเป็นว่าใครสนใจลองดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเปิดเซิร์ฟก็ลองมาเล่นกันดูส่วนบิวพระที่เป็นสาย support เดี๋ยวฝากติดตามในช่องเดี๋ยวผมจะมาแชร์กันต่อนะครับสำหรับบิวพระที่เป็นสาย heal สาย support ก็มี skill พิเศษเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะใครดูกันจบฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามต่อไปเราเจอต่อในคลิปหน้าผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่มีคอมเมนต์คำถามอะไรพูดคุยได้ใต้คอมเมนต์เลย อย่าลืมเข้า Discord กันนะครับ ไว้พูดคุยแชร์ข้อมูลข่าวสารกัน แล้วก็เดี๋ยวไว้มีโค้ดมาแจกแน่นอนนะครับ ไว้เจอในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ